เหมือนอยากตายอ่ะเหมือนอยากตายอ่ะเหมือนอยากตายอ่ะสนองนิดสนองนิด อายา <laughs> สนองนิด
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
พยาบวยคนสารเย้ยพยาบาลคนสวยเย้ยพยาอ่ะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วสวัสดีครับอยู่กับผมในจัสคนเดิมกันเลยเกิน เอสมาเวลากันนะครับผม และวันนี้นะฮะเล่น เวลาที่ แก้บักมานะครับ ที่แก้บักมาแล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> ไม่ถนัด อัดยังวะเนี่ยเออโอเคโอเคครับผม <laughs> ตีปากตัวเองแป๊บเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมในจัสคนเดิมนะครับคนที่เรียกได้ว่าพูดเก่งกว่าเล่นนะฮะเออคุณชอบคอมเมนต์นี้มากเลยนะครับไอสัตว์เอ้ยพูดเก่งกว่าเล่นครับพูดเยอะเล่นน้อยๆเล่นกากๆผมอยากชอบเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าจัดมาดี นะครับจัดมาดีเออเออเออมันจัดมาจริงว่ะมันจัดมาจริงว่ะ <laughs> หยอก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 โอเคนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนโอ้โหกี่รอบแล้ววะเนี่ยมาวันนี้ผมจะมาเล่น มีคนโดนไล่มีคนโดนไล่นาโดนไล่นาไล่สวนนะฮะเป็นยังไงอะครับโอ้โหจัดเรียกได้ว่าจัดช้างมาแก้เราเลยโดยเฉพาะแก้ทั้งเราแก้ทั้งแกลกนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเขาคุ้มอยู่นะเกมเนี้ยนะครับอือหือแล้วก็ออกเปิดตาเปิดเปิดดูลิงโอ้โหง่ายเลยนะครับหรือเปล่าวะ <laughs> เออใช่เพราะว่าช้างมันล้างได้นี่ว่ะใช่ปะเออเออก็ถูกแล้วนี่อันนี้งงอะไรของกูเนี่ยโอ๊ยโดนกับระเบิด กับระเบิดเวลาฮ่า ตายตายตายได้ time to die ไม่ตายว่ะท่านผู้ชมโอเคฮะ ไปครับถอย ขอนกแล้วกันขอนกไปเจ้าปลือไปทันเลนกลางหรือเปล่าหรือว่าลิงจะเอาหมดหุยเหมือนมีดีแลกอยู่อยู่ตรงนี้นะ อุ้ยอุ้ยมีมีมีผมได้ยินเสียงนั่นไง เอ่อเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าหัวใจโดนด้วยนะเรียกได้ว่าเฮ้ยใครเข้าเจ้าฮู้ว้าว จ้า ต่อยไปซะไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ไม่ใช่ไอ้ลิงโอ้ไอ้ดีแลกดีแลกหัวทองตายไปซะ บ๊ายบายครับ เรียกว่าเมื่อกี้ได้ปล่อย skill หนึ่งเช็คพุ่มไปอ่าถ้าถ้ามันโดนมันจะมีเสียงแบบ นะครับผมอธิบายไม่ถูกว่ะนะครับโอ้เราเจอน้องริมฟาร์มด้วยนะฮะฝั่งตรงข้ามบอกเลยว่าถ้ามันหอกเสียบหน้าเราเราก็มีโอกาสซวยตายได้นะเออ ลมเข้าท้องมาเล่นล่างกันต่อช้างก็เอาเอาหมดนี่อุ้ยมันแก้บั๊กอะไรวะท่านผู้ชม เอ่อที่เขาเขียนใน patch note ก็คือ skill หนึ่งเวลาเราใช้ ulti โดนใช่ไหมใช้ ulti โดนแล้วก็ใช้ skill หนึ่งได้สองรอบแบบ มันยังไม่มาว่าจะทำให้ดูคือมันใช้ skill หนึ่งได้สองรอบเหมือนที่ผมใช้ ใส่ไอ้เจ้าช้างเออเมื่อกี้ แล้วก็มันมี bug หนึ่งก็คือถ้าเราใช้สองรอบโดนอ่ะแล้วศัตรูตายมันจะรีอีกเว้ยมันจะใช้ได้สามรอบเหรอนะครับในพะ bug bug ใน patch ก่อนนะ อันนี้อันนี้เห็นเห็นเห็นเขาบอกว่ามันแก้มาแบบแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันใช้ได้สองรอบแบบว่าตอนแรกนะครับแล้วก็มันตายเออเออแสดงว่า bug โดนแก้ไปแล้วนะครับอันนี้คือ อ่ามันจะได้ยิงมันมันจะยิงได้รอบที่สามอีกนะอุ้ยแล้วทำไมมันสวยขนาดนี้วะเนี่ยทีมเราโอ้โหโคตรงามครับงามมากนะอย่างกับ Veera คนนี้นะครับปีศาจสาวแสนสวยสุดงามสุดหล่อสุดเท่นะฮะจะมีใครวิ่งออกมาหรือเปล่าครับไม่มีผมวิ่งไปปล่อยปล่อยหัวใจเล่นฮะ บอกเลยว่าปางตวายปากปากตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยป้อมยิงฉันป้อมยิงฉันไม่นะไปแล้ว recovery ไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัย กลับบ้านก่อนฮะดีแลกด้านกลางท่านผู้ชม ดีแลกด้านกลางอุ้ย Ryoma ไม่ลงมาเคลียร์ให้หน่อยเหรอ โอ้ my god เฮ้ยผมทัน creep ปะเนี่ยทันสักตัวปะเนี่ยขอสักตัวนะ ดีนะเรามี skill วิ่งไวเรามีรองเท้าเกือบเกือบแว้นครับเรียกได้ว่าเกือบแว้นโอ้ทันตัวหนึ่งเออยังดียังดียังดีเพื่อน fight กันแล้วเพื่อน fight กันแล้วเอาน้องริมฟิกหา แบบ <laughs> ยูฮูยูฮู ยูฮู combo ง่ายๆได้ใจความครับ combo ง่ายๆได้ใจความบอกเลย flicker หัวใจ อ่า combo ง่ายๆ Veera ก็คือ สอง สาม หนึ่ง หนึ่งนะครับไม่ได้บอกหวยนะสอง แล้วก็สามแล้วก็หนึ่งแล้วก็เอ้ยทำไมมันไม่ติดวะ เอ้างงเดี๋ยว <laughs> ทำไม ทำไม เออทำไมมันไม่ติดวะบางทีอ่ะบางทีมันก็ไม่ติดนะท่านผู้ชมมัน อะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Veera เนี่ย โอ้โหเราต้องไปเอ้ย ลิงลิงพร้อมปะเราพร้อมปะ ลิงลิงนาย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 ต้องดูเรานายนายจงดูข้า จงดูข้าลิงลิงอยู่ไหนวะลิงดักอยู่โอเค อู้มันไม่ได้เฮ้ยลิงมันออกมามันออกมาลิง เอ้ย เอาไปดิอาจจะมาละเฮ ปาละเฮอุ้ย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 ดีแลก <laughs> โดนแล้วนายโดนแล้วนายบอกเลยว่า ตัวแก้ตัวตัวแก้ดีแลกชั้นดีก็คือ Veera นี่แหละนะฮะผู้ชมจริงๆมันแก้มันก็ไม่ได้แก้ดีแลกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะฮะเวลาดีแลกกลางโลกแล้วเราปล่อยหัวใจไปหัวใจเราติดโล่นะฮะเอ้ยแต่เดี๋ยวคนนี้คนนี้แบบเหมือนอยากตายอ่ะเหมือนอยากตายอ่ะเหมือนอยากตายอ่ะสนองนิดสนองนิด อายา สนองนิด สนองนิดความอยากตายไปแล้วครับ แข็งครั้งนี้คุ้มมากๆเรียกได้ว่าเสียก้อนน้ำแข็งก้อนนี้คุ้มมาก แล้วจะคุ้มอีกทีถ้า เดี๋ยวรอ ulti ก่อนรอ ulti ก่อนนะ ulti แป๊บ ulti มาแล้วปรมโอ้โดนผลักเข้าป้อม แล้วโอ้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 ยทำละโอ้ย ไปละ ไม่คำเยอะเจ็บคอครับไม่คำเถอะ อ่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะมันเกิดการผิดพลาดทางฟิสิกส์ขึ้น ซึ่งดีแลกเขา ulti แล้วก็ flicker ครับเขาจะทำแบบหล่อเท่เหมือนนักแข่งฮะผมรู้ผมก็ดูการแข่งมานะครับซึ่งมุมผิดนะฮะแต่ตรงนี้มีต้องตายวะเฮ้ย ได้ประหลาดน้องตายน้องตเจ้าโหไม่ถึง แต่ก็ปังตายป้อมจะแตกแล้วชิบโอ้ยมันกัน อืมป้อมก็จะแตกเดินก็ไปตีทีเดียวก็แตกแล้วอ่ะ โอเคต้องเอาให้แตกว่ะท่านผู้ชมต้องเอาให้แตกไม่แตกนี่ไม่ใช่ผมเลยแบบช่วยบอกไว้เลยว่าไม่แตกนี่ไม่ใช่ผมไม่แตกนี่ใช่ผมหัวใจไปให้แล้วลิงดักสวยๆเหมือนเหมือนที่เราทำกันสองคนตอนแรกลิงแล้วโอ้โหลิงไม่ตามต่อสงสัย skill หมดครับช็อตนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะแต่ไม่เป็นไรฮะรู้สึกว่าบนจะโดนฮะ มันเดินมาตรงนี้ปะเนี่ย โอ้โหมันยิงบ้านครับมันไม่สนอะไรเลยครับมันไม่สวนเลย หัวใจไปเอาโดนนะนะโดนนะนะตรัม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  โอ้โอ้เจ้าโถโถโถไอ้นี่ไอ้นี่ไม่กล้าเล่นกับมันเท่าไหร่ไอ้นี่ไม่กล้าเล่นกับมันเท่าไหร่ไอ้นี่ต้องคอยตัดตอดฮะอเลนวอลเกอร์เนี่ย <laughs> อเลนอเลนวอลเกอร์ อเลนวอลเกอร์อุ้มแมวอเลนวอลเกอร์ เดี๋ยวมันจะโดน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 เนี่ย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  Veera แพ้อาเลนนะผมบอกเลยนะผู้ชมปล่อย skill ไปนะฮะ ปล่อย skill ดันโอ้โหมึงโดดไวจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวไปไปไป ก็ขอบใจที่ช่วยนะเพื่อน <laughs> แต่กูตายแล้วนึกภาพพยาบาลที่แบบใส่สเก็ตบอร์ดแล้วก็สไลด์ตัวไปรักษาคนไข้หรือเปล่าครับผมท่านผู้ชมเนี่ยฮะดูไว้เลยฮะ Veera ครับผม Veera คนดีนี่เองนะฮะ เวลาไม่ได้เข้า fight เราก็จะเอ่อเรียกได้ว่าลื่นตัวสไลด์ไถเป็นสเก็ตบอร์ด เพื่อไปรักษาคนไข้นะครับเฮ้ยมีคนไข้มีไอ้อีเชียเฮีย เย้ มันโดดเข้าพุ่ม มัน มันโดดเข้าพุ่ม มันโดดเข้ามุมโอ้ย อู้มีงานนะมีงานนะ อืมตายบอกเลยป่าตายนะครับ โอ้โหเป็นช็อตนรกจริงๆ โอ้โหมันโดดเข้าพุ่มพอดี หัวใจหัวใจลอยไปใส่คีบแทน ผมว่าผมเป๊ะผมเป๊ะพอแล้วนะมันเป๊ะกว่าเว้ยท่านผู้ชม สลิมแพทนี้ว่ะเอาเรื่อง โอ้โห อุ้ยทำเป็นเล่นไป late game นี่สอง carry นี่น่ากลัวอยู่นะเนี่ยหน้ากลังอยู่นะเนี่ย <laughs> หน้ากลังโอ้ยหอก หน้ากลังหน้ากลัง หัวใจรัวๆเลยกูหัวใจรัวๆเลยกูเสียวเสียวเอ้ย ช้างเกือบตาย combo หนึ่ง combo หนึ่งเกือบตายระวังอาเลนฮะมันยังไม่โดดมันโดดโดดยังไม่รู้ มันไม่โดดเหรอหรือมันไม่มีมันไม่รู้แต่มันตายแล้วมันตายแล้ว ไม่มี skill ช่วยหลบหอกโอ้โหยิงแรงจัด โอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้ยโดนขึ้นเต่าอีกโอ้ my god ตัดอ้ามันดักหน้ามันเออมันดักหน้า มันโอโอเคแต่เทลยังเก็บได้อยู่แต่เอ็ด ฝากไว้ก่อนเลยคาเฟนี่อ่ะไม่ใช่คาเฟนี่เซริก้าโอ้โหดักยิงในป่าสินะ ดักยิงในป่าสินะ On my way เหมือนว่าเพื่อนจะตีกันอยู่ข้างหน้าเราก็ตายไปแล้วครับสำหรับตัวสีทองที่ฆ่าตัวสีทองครับลิงฆ่าดีแลกนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะฮะเหมือนว่าสถานการณ์จะอุ๊ย จะมีจะมีเราขอนะเราขอเอ้ยเอ้ยเทล thank you ไม่รู้ว่า <laughs> เทลก็จะเอาแหละเมื่อกี้ผมรู้ <laughs> แต่แต่คนที่รัดได้คือผมเออ เราขอแล้วกันเราขอแล้วกันหัวใจเราจะได้ stun รัวๆให้พวกนายนะครับอเลนวอลเกอร์อยู่เลนบนอเลนวอลเกอร์ ไปไหนแล้ว น่าจะไปแล้วแหละน่าจะรู้ตัว นะครับ dark ได้นะ dark ได้นะจ๊ะ แก๊กโซนอยู่ครับ ไม่กล้าแบบไม่กล้าออกไปเลยวะกลัวเรียนโดดใส่ แต่ล่างดันเฮ้ยอุ้ยเซริก้าอยู่ล่างเซริก้าอยู่ล่างเซริก้าอยู่ล่างเดี๋ยวผมจัดการเองอีนี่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 เนี่ยนายจ๋าอีนี่เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยได้ป่าวะมันแปลงกายเป็นอาเรียนเฉย ได้ป่ะ โอ้ยโอ้ยนิดเดียว ตะ แล้วแม่งสปินหนีด้วยดูดิ <laughs> สปินหนีเลย เอาแล้วเซริก้ามันมาบนตอนไหนอะ โอ้โหมึงมึงล่อกูได้เก่งมากมึงล่อซื้อกูได้เก่งมากต้องฆ่ามันให้ได้นะเอออย่างนั้นแหละฮะอย่างนั้นแหละฮะ โอ้โห late game late late game ตัวเราค่อนข้างไอ้นี้อยู่นะแพ้อยู่นะเฮ้ยปั๊บโอ้ยอุ้ยมันอุดเซริก้าน่ะเซริ ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยเอาเดี๋ยวซีเรียสเอาซีเรียสซีเรียสซีเรียสสวยครับโอ้โห อย่ากระลิงเออมันก็ลิงนี่หว่าสวยมาก สวยมากเอาสวยอีกแกล็ก ปาดแก๊กแก๊กคนนี้คนแม่นลิงจัดการหน่อยแก้แค้นให้ผมทีโอ้ย mega kill ปะเนี่ย เอาเดี๋ยวแก๊ก double kill ไปก่อนหน้านี้ละ <laughs> หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์เลยลิงหมดสิทธิ์สวยโอ้โห เมื่อกี้ผมรีบเกินไปเมื่อกี้ผมรีบเกินไปผมเห็นเทลเข้าไงเพื่อนเข้าเราก็ตามสิฮะแต่ตามลึกไปหน่อยฮะผมลึกจริงเมื่อกี้ ลึก แต่ว่าแบบมันมันก็เกือบได้นะแต่โอ้โหหอก <laughs> อีหอกสลิมหอกสลิมตัวดีมันต้องมันต้องอย่างนี้อุ้ยบักอันนี้อีกแล้วบักอันนี้อีกแล้ว ลิงมาช่วยกูฆ่ามันหน่อย ฆ่ามันได้ปะวะ มันหายไปละ มันหายไปละ ดักก่อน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  ดักก่อนผมจะเล่น safe safe แล้วนะฮะผมจะเล่นแบบ safe safe เลย ช้างฉาดช้างช้างทุยช้างฉาดเฮ้ย ตายไปละเออ <laughs> ว้าว สวยสวยครับแก๊กดึงมาสักตัวบอกเลยว่าใครก็ได้ใครก็ดีใครก็โดนนะครับแต่ไม่โดนใครรอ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 แก๊กดึง combo แก๊กฮะ หัวใจรัวๆได้เลยหัวใจอุ๊ยอุ้ยเสียงหัวใจทิ้งแต่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่อย่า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 โอ้โหแลกว่ะแลกเร็วมะ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เราจะแค่แค้นเราจะแค่แค้นให้นายเองเราจะแค่แค้นให้นายเองสลิมส สวยเอ้ยไปซะเถอะไปลงสนรกซะเถิดที่รักฉันจะลงโทษเธออ้าว แล้วเหลือแต่เมดเหลือแต่เมด เหลือแต่เมดฝั่งมันก็เหลือเมดฝั่งเราก็เหลือเมด เอาปะล่ะเอาปะล่ะดีแลกตายนะตายได้นะ โอ้ย เซริก้าเกิดแล้วชิบหายแล้ว แก๊กแก๊กถอยมาถอยมาถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยโอ้โหดีแลก โอ้ดีแลกนะ จะตายอะดีแลกคือปางตายแล้วนะ ถ้าโดน skill หนึ่งเราคือตายอะเมื่อกี้ โอ้แต่มันอันนี้ว่ะ skill หนึ่งไม่ถึง แต่ก็ยังดีที่ทำให้เจ็บได้ฮะ เคลียร์เลนแล้วก็รีบถอยครับผมเคลียร์เลนแล้วรีบถอยนะ ใช้เคลียร์ให้หมดเลยปึ๊บปึ๊บเพราะว่าอาจโดนปิดได้ อาจโดนปิดได้มันเกิดหมดละ ถอยออกมาในพุ่มนิดๆแวบอ้าวแนวเห็นกูด้วย โอเคฮะ โดน L ซ้ายปะเนี่ยเอ้ยโดน L ขวาปะเนี่ยไม่รู้ <laughs> เพื่อนเราหุ้มเพื่อนเราไป dark ละ เราต้อง เอาแดงก่อนได้ป่ะเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆขอแดงก่อนขอแดงก่อนขอแดงกำเอ้ยตายสักทีดีวะเออไปลุยมาตีธรรมดาก็ slow ให้เพื่อนได้แล้วตอนเนี้ย ต้องให้แก๊กไปเช็คฮะแก๊กแก๊กเช็คสวยครับโอเคมีหมดเลย มีหมดเลย อาเลนอยู่ล่างโอเค มึกตายเชิบปาดอ้าวอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา จะฆ่า จะฆ่าเซริก้า จะฆ่าเซริก้า ไอ้ไอ้นี่มาเฉยไอ้นี่ตายแทนโอ้โหลิงเต้นเลยเหรอฮะมีท่าเต้นเอาเราก็มีฮะเราก็มีโอ้โหต่างคนต่างเต้นนะครับ ชนะแล้วฮะเกมนี้ไม่ชนะลบเกมทิ้งไปฮะหมายถึงผมนะฮะหมายถึงผมโอ้ยโดดทำไมเนี่ยเอาหัวใจไปกินละลายไปกับสายลมซะเถอะครับอาเรนวอลเกอร์ใครตายใครเกิดเอ้ยเอ้าเพื่อนกูตายนี่หว่านึกว่าฝั่งมัน เออ เราใจกันหน่อยบอกเลยว่าเราใจกันหน่อยฮะเกมนี้เราใจมากๆเราใจดีจริงๆเลย <laughs> เออก็เหนื่อยอยู่นะอันดับสามเลยฮะ โอ้โหช่วงหลังๆมาตายเยอะตายตายแบบตายแบบ แหลมไปส่วนมากตายแหลมนะฮะยอมรับเลยฮะก็ คำติชมนะครับ <laughs> ส่วนมาก ถ้าติชมผมว่าคนส่วนมากจะบอกว่ามึงเข้าไปตายแหลมนะครับใช่ซึ่งซึ่งผมยอมรับเลยฮะในเกมนี้ผมเข้าไปแหลมหลายรอบมากเลยอะสี่ห้ารอบนะครับเป็นรอบแหลมหมดเลยนะ <laughs> โอเค ทำ damage อู้เยอะที่สุดในทีมนะ แสนสองนะยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะยี่สิบแปดจุดแปดนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจเล็กน้อยนะฮะและเจอกันใหม่ See you again next time บ๊ายบาย.